เอ้ยเอ้ยยุแหลกแหลก
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ขุดถึงหลุมไหนละ
โอ้ยลึกๆอยู่อ่ะ
มันแหลกๆนิดนึง น่าจะไม่แหลกมากแหละ
เออ เกมน่าจะเป็นเกมนะ
เมื่อกี้ว่าจะสร้างตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นอะไรดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิ
ลาพิสเหรอ
ลาพิษอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
ไหนเอาจริงดิ
ปกติลาพิษต้องอยู่ตรงแถวข้างล่างดิ
มันอยู่แถวไว้เอ้ยมันน่าจะเก็บได้นะหนึ่ง
แล้วแถว มันต้องอยู่แถวลาวาใช่ปะ
เอาเก็บได้เก็บได้อะ
แล้วมันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
เอาชมเธอก็เก็บไปเถอะ มันได้ก็ดีอะ
แบบ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยนี่พอจะทำตรงนี้เป็นที่ปิ้งย่างเตา อ่าเพราะว่า
เฮ้ยแต่พี่อยากจะเก็บเอาไปเก็บน้ำผึ้งอะ
เพราะว่าขุดตรงนี้หน่อยดีกว่า อ่า อ่าเพื่อที่พวกจะได้ไฟสุดยอดไฟสุดยอดเลย เป็นไฟที่มันน่าจะไม่มีปล่อง พวกก็จะทำการเอา
เออจะค้าประตูไหมเนี่ย
ประตู
ใช่ประตูอะ
ก็ก็คับไปสิ
ก็กบตรงนี้กันนะ
เฟิร์นขอ ทำเรื่องทำเรื่องนั้นก่อน
เกะกะ มันเกะกะ
อ่ะ เดี๋ยวฟังก่อน
ก็กบตรงนี้กันไอ้เจ็ดไปเกะกะโคตรเลย
ตอนนี้เฟิร์นต้องทำอะไรกัน
ไอ้
นี่ให้ก็จะได้ปกไฟสวยๆไม่รู้มันมีรูรูระบายหายใจอยู่อยากให้มันมีควันออกมาจากข้างบนอะ
เออมันไม่มีเลยคุณ
ตรงไหนวะ
หนึ่งกันนะทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวจำไว้ก่อนนะว่ามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้แหละมั้ง
ตู้
เพราะว่าเฟิร์นดูพิกัดไม่เป็นเอาเป็นตรงนี้แหละ เดาเอา
อืม
ลงไปเฟิร์นจะไปเจอกับอะไรนั่นไหม
อืม
ลงไปเฟิร์นจะไปเจอกับเอ่อ อะไรอะ น่าจะ
อยากจะได้
น่าจะไม่ เจอ
iron ingot อ่ะ อยากจะได้ iron อ่ะ
พี่บอก
อืม
ว่ามันน่าจะไม่น่าจะเจอไง
ทำไมอ่ะ
เฟิร์นจะขุดหาปล่องไฟ ลึก
เอาจริงดิ
ลึกขนาดนี้น่าจะไม่ใช่ปล่องไฟแหละ
งั้นแกก็ต้องแต่งตกแต่งหน้าบ้านให้มันดีกว่าเดิมนะ
แล้วนี่ฟุกขุดไปไหนน่ะ เนี่ยดูดิ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
แกคุณคุณไปเจอในถ้ำเลยนะ
ถ้ำเล็กๆเดี๋ยวคุณทำความไปเจอถ้ำเลยเอาไปที่กินที่ของไหม
เออดีๆแกทำที่ของแล้ว
ก็ ก็สวยอยู่นิดนึง
อ้าวเฮ้ยดูสิตอนนั้นเจียนนะ
มันก็สวยอยู่นิดนึงแหละเป็นแบบแนวสไตล์
เมื่อกี้เจอ dungeon เลยเบิร์น
ตรงไหนอะ
ลงมาล่างสุดลงมาที่พี่ขุดอะแล้วพี่หาเห็นไหมฟันไป
เอ้ยมีอะไรจะถาม
พี่ได้เห็นบูบี้ด้วย
อ่าเสียบูบี้อะบูบี้มันต้องหิวแน่ๆเลยว่ะ
ลงมา
เค เอฟ ซี
เก็บไป
เค เอฟ ซี ซุปเปอร์ไก่ย่าง
เขาแค่มี iron ingot ก็จบไปเลยนะทำไม่เลย
เฮ้ยเรียนจบแล้วสนใจเป็นนั่นไหมเนี่ยเราสามารถสร้างบ้านเนี่ยสนใจเป็นนั่นได้ไหม
นะ เป็นวิศวกรก็
คนปิ้งไก่หน้าปากซอย
โอ้ยจะใส่สดที่มา
ไก่ย่างจิ้มน้ำปลา
ไอ้ทางจุดป่า
นี่นี่ดูดิดูดิมีทางลงเลยตรงนี้แต่มันต้องค้าบันไดดิประเด็นอะ
บันไดแกก็ใส่ขึ้นดิ แกเคยเห็นไอ้นี่แกเคยเห็นไอ้อะไรนะที่ชีวะทำไหม
เอา เอา เอาตัวคาบมาให้เอาตัวคาบมาให้พอดี
ทุกครับ แกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่พี่เห็นชื่อป่ะล่ะ ชื่อชื่อ
เป็นไงนะชื่อแกเป็นไหนวะ
ชื่อมันอะชื่อมันอยู่เนี่ย ฟุกก็เห็นชื่อฟุกก็เห็นชื่อมันดิ อยู่ใกล้แค่นี้เอง
ตรงกลมเหรอโอ้โหแสบแกเอามาทางไหนวะเนี่ย
เออช่วยส่งไม้เอ๊ะ โต๊ะคราฟลงมาทีตอนฟังเพลงโฮโลไลฟ์อยู่
ตรงนี้เหรอ ไหน
โอเคโอเคเขาไปไหนกัน
แกใช้ซองที่มีทำอะไร
อ๋อนี่ขาดนี่
หลังแกมันหลัง
เออจะติดอ้าวอ้าวบันไดหมด ตอนนี้ขาบันไดอีกมากมายไปตัดไม้นะ
ที่มีอีนะเอาป่ะ
คุณต้องการไม้คุณไม่ต้องการหินบ้านมีบันไดหินด้วยเหรอ
อ้าวคือแกแทงขึ้นลงไง
ก็มันมีหินแล้วคุณจะเก็บหินได้ไง
อ่ามีแทงอยู่ด้วยกันนะ
คืออะไรคืออะไร มันก็คือ
คือ คือว่า
เฟิร์นจะเอารั้วไปหน้าบ้านลูก
แกแกแกก็จะเต็มวันที่มันอยู่ในไมค์ที่มันอาชีพที่ว่าอะไรกลางที่ขึ้นไม่ได้
เอ้ยครับได้ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้ได้มาห้าสิบเอ็ดบันไดโคตรรวย
แต่ ลงไปยังแก
ขึ้นได้แน่นอน นี่นี่มันคือหมีหมี หมีเหรออ๋อนายอยากเข้าไปอยู่ข้างในด้วยใช่ไหม
เฮ้ยนี่มันแค่
ฮะ
มันคือแก
แกะยังไง
นี่แกะ
นี่คือแพะเอ๊ะไม่ใช่ดินี่คือหมี
ของไอแซดไปถึงตรงนี้ไอแซด ตรงนี้
เนี่ย น้องหมีอยากลงไปด้วยอะ ทำไมไม่ลงไปอะ
แกให้เรามานี่
ไม่ไม่ลงอะ
เนี่ยตรงนี้แกะสองตัวเนี่ยเอื้อเตะไปลงไปเอานี่กันดีกว่าเปิ้ล
แกะเอ้ยให้ให้น้องเขาเติบโต ว่าแต่แกะกินน้ำแข็งได้ไงวะ
จะไปกี่บ้า แม่งแกก็ไปลงมาไปเอานี่ดี